สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า S หนึ่ง พัน XR นะเนี่ย sport touring นะบอกเลยแรงมากๆนะครับ คันนี้นะเป็นรถจดปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่น กิโลนะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปเลยนะ นี่ ดูสภาพรถนะครับ สวยๆกันเลยนะ นี่นะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับของเปียนะฮะนี่สี่ดวงนะครับ สภาพรถนะครับ นี่คันนี้ wrap สติกเกอร์ เก็บมาทั้งคันเลยนะฮะปี๊บหลังนะครับสามใบนะครับ พร้อมลุยกันเลย พร้อมออกทริปเลยนะฮะนี่กระเป๋าบนถังน้ำมันมีให้ด้วยนะนี่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะติดต่อขอรายละเอียดเพิ่ม